ยรับก็ให้สัญญาว่าจะรับผิดชอบชีวิตน้องจันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแม้กระทั่งเรื่องเงินเงินทองทองคุณแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เขาจะดูแลหมดเลย
So back to 2019, Robert told John's mother that, oh, from now onward, I would take care of this lady, no matter what, especially financial issue. I would cover it.
แล้วก็มาถึงณวันนี้และบัดนี้นะคะ ทั้งคู่ได้ประกอบพิธีแต่งงานแบบไทยๆเรานะคะค่ะครอบครัวรับที่มาในเมืองไทยก็จะอาจจะเห็นว่าพิธีทางคนไทยเราเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งต่างก็เดินทางมาและในขณะเดียวกันก็ขอขอบคุณครอบครัวทางคุณร็อบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Okay, so in this morning we done the Thai ceremony, the religious ceremony, and then the holy water blessing ceremony. So we hope you guys enjoyed it and know the Thai culture together, and also the tea ceremony that's a part of Chinese wedding. So we hope all of you enjoyed all the event today.
ขอบคุณพี่เฟิร์นไหม
อ๋อค่ะ
ค่ะแต่อันนี้ต่อที่จะพูดต่อไปนี้นะคะ จะเป็นขอกล่าวให้กับน้องจันและรอบนะคะค่ะ เมื่อเรารักกันตกลงที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ทั้งคู่ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
Okay, so this speech is especially for the couple, for Kun Jan and Robert. She said, one, you decided to be a couple, so please respect each other.
ต้องรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกัน
Know how to forgive each other.
เพราะว่าทุกคนถ้าเพราะว่าแต่ละคนมาจากครอบครัวที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะ
Because we come from the different background, different family, different situations, so we have to forgive as best.
ก็อยากให้เอาใจเขามาใส่ใจเราตามคำพูดของสุภาษิตไทยเรานะคะ
So please put yourself in another shoes, in other shoes as always.
ไม่เข้าใจหรือว่าพูดแล้วเคืองใจกันเรื่องใดก็จะให้นั่งจับเขาคุยกันด้วยเหตุและผล
So if you don't understand each other, you have to touch your knee. No, just kidding. <laughs> You have to talk to each other.
อันนี้ เป็นภาษา ไทย
Yeah, because it's a Thai phrase. Sit and touch your knee and talk. <laughs> Kun Jan will teach you later for this phrase.
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ แม่ก็ขออวยพรให้ชีวิตคู่ของลูกทั้งสอง พบแต่ความสุข ความสมหวังในทุกๆเรื่อง มีสุขภาพที่แข็งแรง มีธุรกิจที่เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จะมีทายาทก็พร้อมที่จะช่วยกันเลี้ยงนะคะ กี่คนก็ได้ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณแม่ So lastly, she wishes both of you to have a wealthy, healthy, and also having a baby very soon. ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Thank you very
ขอบคุณค่ะ คุณแม่น่ารักมาก ๆ เลย ว้าว.